ตามเซียนส่องพระ
ครับกลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระนะครับมาหายไปหลายวันนะครับหน้าฉากนี่สีชมพูเลยฮะหวานแหววเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะก็เราเพิ่งเดินทางกลับมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะคะอย่างที่เราแจ้งไปก็คือว่าวัตถุมงคลหลวงปู่อ่องนะคะยี่หว่ากำลังเริ่มจัดส่งอยู่เนาะยังไงอดใจรอนิดนึงเดี๋ยวจะพยายามส่งให้เสร็จภายในอาทิตย์นี้ทั้งหมด
นะครับ ครับผม ครับ ครับผมนะฮะพยายามเร่งเลยนะฮะช่วงนี้ก็งานเข้ามาเยอะมากนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จัดส่งช้านิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับ
ค่ะ
นะครับเรามาพูดถึงหลวงพ่อคูณวรปัญโยนะฮะเมื่อวานก็มีซึ่งมีสัมภาษณ์กันไปแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีแฟนรายการหลายท่านอยากจะให้
เราเปิดเทปไปหลายวันเนาะแฟนรายการก็เลยบางท่านบอกว่าไม่ได้ชมเพราะว่านึกว่ายังเป็นเทปอยู่เรา
ครับผมนะฮะ ไม่ได้ชมนะฮะ ใช่ครับ
เรียกได้ว่าเรากลับมาแล้วนะคุณผู้ชมกลับมาชมเรากันเหมือนเดิม
ครับผมนะฮะ
แต่มีแฟนรายการหลายๆท่านบอกว่าเทปก็ก็ชมนะเทปยังส่ง
ครับ
เอส เอ็ม เอส มาด้วย
นะฮะมีพี่แฟนรายการผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับเขาบอก
ค่ะ พี่ชันก็ดูบอกว่าเทปก็ดูไม่เป็นไร
ฮะ แห้งก็ดูสดก็ดูนะฮะขอบพระคุณมากขอบพระคุณจริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะทีนี้เรามาพูดถึงหลวงพ่อคูณวรปัญโยนะฮะที่ว่าผมไปสัมภาษณ์ตอนขากลับมาท่านก็
ค่ะ
พูดถึงพระอสีติมหาสาวก
ค่ะ
นะครับซึ่งสร้างไปทั้งหมดแล้วครบหมดแล้วนะตอนนี้รอแต่งองค์แล้วก็
อืมค่ะ
รอเพ้นสีขับเรียบร้อยแล้ว
คือเทองค์เนี่ยเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ว่ารอเรียกได้ว่าเพื่อความสวยงามนะคะต้องตกแต่งสีเพิ่มเติม
ใช่ครับ ครับผมนะเพื่อไม่ให้เสียเวลามารับชมกันก่อนดีกว่าครับ
ค่ะ ค่ะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พระอสีติมหาโศกใช่ไหมครับอันนี้องค์ที่เท่าไหร่แล้วครับหลวงพ่อ
นะโมตัสสะ
องค์นี้องค์นี้องค์ที่แปดสิบพอดี
ภะคะ
รอเสร็จเมื่อเช้านี้นี่เดี๋ยวจะแกะพิมพ์
ครับ
ส่วนด้านหลังก็ใกล้จะเสร็จแล้วเหลือตกแต่งนิดหน่อยแล้วก็ ข้างล่างจะขัดพื้นสะอาดด้านบนก็จะสีว่าน
ครับ
แปดสิบองค์นี้ก็ ญาติโยมทั้งหลายที่เป็นเจ้าภาพ ก็จะติดชื่อหมดเลยในด้านหน้านี่เดี๋ยวมาข้างหลังจะติดชื่อด้านหน้านี่
ครับทีนี้ก็คือให้ญาติโยมเอาชื่อชื่อชื่อมานะครับแผ่นชื่อใช่ไหมครับ
สำหรับที่ ชื่อ ใช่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 
ให้แจ้งแจ้งความประสงค์มา
หรือหรือ หรือคนไหนจะเอาชื่อมาติดก็ได้นะ
ครับ
หรือทางวัดก็ทำก็ได้นะแต่สองอย่างเลย
ครับผม
ถ้าผู้ใดไม่เอามาก็ทางวัดก็จะทำให้นะ
ครับ
ถ้าทุกท่านเอามาก็ไม่เป็นไรมาแปะนี่ไงทางด้านหน้านี่
ครับผม
เป็นดิฉันเป็นผมเป็นเจ้าภาพองค์องค์แรกพระอัญญาโกณัญญาวัปปะปิยมานมอาตติ จนองค์องค์พิมาแล้วก็ตามชื่อไป ตามก็จะมีหมายเลขอยู่หรอกนะหมายเลขอยู่ องค์ไหนองค์หนึ่งสองถึงองค์ที่แปดสิบ ถ้าว่าสะดวก ลูกหลานญาติมิตรญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพสะดวกก็ขอให้เอาชื่อมาก็ได้นะจะได้ง่ายชื่อมาติด ติดด้านนี้เลยจะได้ง่ายขึ้น
ครับ ก็จะมีการอ่าอันนี้จะมี บอกจะประชาสัมพันธ์บอกญาติโยมอีกทีนะครับหลวงพ่อ
ได้ได้เป็นบอล
ว่าจะให้เข้ามาส่งมอบ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มาถวาย
มาถวายไว้ที่วัด ครับ
ถ้าเป็นไม่ได้เราถวายพร้อมกันก็ได้นะ
ครับ
ถ้าคนไม่พร้อมเราว่าคนมาหลายที่นะเพราะเจ้าภาพมาหลายที่ทางไกลก็ดีไกลก็ดีคนนั้นมาก่อนถวายก่อนไป คงไม่พร้อมกันแล้วเนาะ
ครับ
ถ้าเป็นไปได้ก็วันที่ สามสิบพฤษภาคมวันเกิดของอาตมาหรือว่ามันจะมีพุทธาภิเษกที่นี่ด้วย เราได้มาถวายพร้อมกันดีไหมเนาะ รวมรวมรวมญาติพี่น้องรางวัลใหญ่เลยเนาะ
อืม ครับผมก็ดีนะครับหลวงพ่อนะฮะได้มาถวายพร้อมกันเลย
ใช่ใช่เจริญพร ใช่ใช่
นะได้บุญใหญ่ด้วยก็ได้
ได้บุญใหญ่ร่วมกัน
ครับ
เพราะว่าการสร้างอสีติมหาสาวกเนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่ยากพอสมควร หลวงพ่อเองคิดขึ้นมาเนี่ยจะทำแบบไหนนะกว่าจะจะได้รูปมาแบบนี้นะคิดเองนะเนี่ยคิดเองไปดูรูปแล้วก็ จะทำยังไงดีเราก็เกิดไม่ทันนะเราเป็น ภาษาวกผู้ใหญ่เราเกิดไม่ทันแล้วก็ต้อง เลยไปเห็นภาพภาพหนึ่งเนี่ยก็เลยขยายออก ขยายจากภาพเล็กขึ้นมาเป็นเป็นภาพใหญ่แล้วก็ จากขัดสมาธิเพชรเป็นขัดสมาธิธรรมดาเนี่ย
อ๋อครับผม
เลยเราก็ดัดแปลงเอาเป็นความคิดของท่านเองเราเลยคิดว่า ถ้าทำมาก็ดูสวยดีนะก็ดูเรียบเรียบดู
คือตอนนั้นมายังไม่มีศาลานะนี่หลวงพ่อทำคุมอีกแล้วศาลา
แต่ก็ ไม่มีใช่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 บอกบอกไว้บอกหลวงพ่อมาอยู่แบบคนตายไงแบบอยู่คนแบบคนเป็นแบบพระเป็น
ครับ
เพราะว่าอยู่แบบพระตายก็ไม่ทำอะไรหรอก เพราะว่าหลวงพ่ออยู่แบบพระเป็น นะอยู่แบบพระเป็นเป็นทำให้เป็นนู่นเป็นนี่ไปพระรามไม่เป็นให้มันเป็นขึ้นมาจำไม่ได้ได้ขึ้นมาเนี่ย แล้วต่อมาไม่อยู่แค่นี้หรอกต่อไปเราติดป้ายไง
อืม ครับ
ติดไฟทุกท่านตรงนี้ที่เหลือนี่ก็ นั่งนั่งสวดมนต์ทำวัดนั่งกรรมฐานปฏิบัติธรรม สามวันสี่วันโยมมาพักได้เลยนี่ห้องน้ำใกล้ๆนี่คนแก่ก็เดินสบายไม่ต้องเดินลำบากแค่ถึงห้องน้ำแล้ว ตรงนี้ก็จะสถานที่ปฏิบัติธรรมเดินกรรมฐาน เย็นสบายแล้วก็ ขอเชิญทุกท่านเลยที่มีเวลา ลำนั่งสามวันเจ็ดวันก็สบายเลยนะ ไม่ต้องลำบาก เงียบอยู่กลางคืนเงียบมากเลยเหมาะในการเดินกรรมฐานมาก แต่สวดมนต์ไหว้พระสร้างบารมีธรรมของเราเพราะว่า เราต้องหาสถานที่สงบเพราะว่า บางทีเราก็วุ่นวายที่ก็เลยหาความสงบไม่ได้เป็นทุกข์ตลอดเวลาเลย <coughs> สถานที่นี้ก็จะเป็นสถานที่ แห่งความพักผ่อนในทางใจของทุกๆท่าน <coughs> รอบด้านเราก็มีพระ ไม่ต้องไปกลัวผีเราอยู่กับพระ <laughs> มีทั้งองค์พระประธานองค์ สมเด็จพระมารเจ้าทั้งหลายองค์สิบแปดองค์แล้วก็มีอติติมหาพระอรหันต์ผู้ใหญ่อีกสิบ หกแปดสิบองค์ขอไป แล้วว่าผีไม่กล้ามาหรอก รับรองเลยว่าผีไม่หลอก คนอยู่กับพระทุกคนจะได้มีจิตใจที่เป็นพระ ตราบใดเรายังนึกนึกถึง พระที่เราสร้างเป็นเรียกว่าสังฆานุสติกรรมฐาน นึกถึงพระสงฆ์สาวกพระยสงฆ์ด้วยเป็นสังฆานุกรรมฐานถ้านึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ข้างหลังนั้นเป็นพุทธานุสติกรรมฐานเป็นสมาธิยืนก็ได้นั่งก็ได้เดินก็ได้ ไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิลืมตาหลับตาเป็นทุกอย่างทำงานอยู่จิตเรานึกถึงพระเป็นกรรมฐานตลอดเวลา ถ้าเราตายไปก็องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปสวรรค์ได้สบาย เป็นสังฆานุสติกรรมฐานเป็นพุทธานุสติกรรมฐานได้ ในจุดประสงค์ที่หลวงพ่อเองสร้างคือให้เป็นสังฆานุสติกรรมฐาน เป็นพุทธานุสติกรรมฐานด้วย ทุกคนจะได้มีกำลังใจมีบารมีเพราะว่า บางคนมีเงินแต่ว่าทำไม่ได้ ทุกคนลองคิดนานดูได้ว่าราศีดีมาทั้งหมดเนี่ย เคยเห็นที่วัดไหนบ้างที่นี่แบบนี้อันมาคิดคนแรกเลย ไม่ใช่เก่งหรอก <laughs> คือว่า คือทำสมาธิมันเป็นอย่างนั้นนะก็ถึงทำแบบนี้ ไม่ใช่จะทำตะเบตะป่านะ ทำเป็นรูปแบบที่ดี เราไม่เห็นไปเห็นที่นครนายกเขาจะมีแบบหล่อทองเหลืองใช่ไหมทองเหลืองหล่อปูนนะ
ครับ แต่นี้ก็จะมีชื่อทุกทุกองค์ใช่ไหมครับนะฮะมีพระโกธัญญะมีหลายๆองค์ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มีชื่อทุกคน ใช่ มีโกณัญญาจนถึงองคุลิมานจนถึงพระพ่อศรีวลีพระโมคคัลลาสายพระมหากัสสปะพระกุมารกัสสปะพระมหาโพธิตะพระศรีวลีจนถึงองคุลิมานองค์สุดท้ายองค์ที่แปดสิบ
ครับ
มีชื่อทุกทุกทุกคนเลย
ครับผม
พระสงฆ์เหล่านี้ล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ไม่มีกิเลสทั้งนั้น
ครับ
ไม่มีการเวียนว่ายตายเกิด
เป็นพระที่พระพุทธเจ้าบวชให้ใช่ไหมครับ
ใช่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 
อ่า
อาจารย์พรนี่
คือแปดสิบพระองค์นี่ล้วนแต่เป็นพระพุทธเจ้าบวชให้
ใช่ใช่ใช่บทให้กัน
เป็นพระอรหันต์ที่พระพุทธเจ้าท่านทรงบวชให้
พระอรหันต์กันใช่ใช่ใช่อาจารย์พรพระอรหันต์น่าจะมีจะมีหลายชุดแต่ว่าพระอรหันต์ชุดนี้ชุดใหญ่เลย
ครับผมครับ
ชุดแรกๆนะต้นๆเลย
คือไม่ไม่ใช่ตำนานเล่าขานแต่ว่ามีชีวิตอยู่
ไม่ใช่ใช่มีเป็นใช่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 
มีอยู่ใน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 พุทธกาลจริง
ในสมัยพุทธกาล
มีหลักมีการมีเกณฑ์ในในพุทธประวัติก็มีอยู่แล้วนะ
แล้วแต่แต่แต่ละพระองค์นี่ท่านก็มีบทบาทแต่ละองค์ไปใช่ไหมครับ
ใช่คือบทบาทที่พระอัญญาโกณัญญาท่านก็ได้ฐานจิตมาตั้งแต่ชาติปางก่อนว่า บำเพ็ญบารมีมาขอให้ได้เป็นความ
ครับคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้รับชมต่อนะว่าหลวงพ่อจะพูดว่ามีหญิงท่านหนึ่งเคยได้ทำบุญกับพระพุทธเจ้า
ค่ะ ค่ะ
และหญิงท่านนี้ทำบุญจนแบบเอาพระมาซ่อมมาต่อจนแบบ อายุร้อยกว่า
ค่ะ
แต่ใบหน้าท่านนะฮะ เหมือนอายุสิบเจ็ด
อ
คือผิวพรรณผ่องใสในการทำบุญฮะทำให้เกิดผิวพรรณผ่องใสและหน้าตาสดใส
ืม อืม ค่ะ เดี๋ยวชมต่อพรุ่งนี้นะคะเพราะว่า
นะครับ พรุ่งนี้พรุ่งนี้นะครับ
อย่างที่บอกไปว่าเราได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์หลวงพ่อคูณนะคะท่านก็เล่ารายละเอียดให้ฟังในหลายๆเรื่อง
ใช่ครับ
ติดตามชมพรุ่งนี้นะคะคุณผู้ชม
ครับ ครับผมนะฮะ
ส่วนวันนี้ก็อย่างที่เราทราบกันเรื่องขุนแผน
ครับผม
ของหลวงพ่อคูณนะคะ เพราะว่าเรียกได้ว่ามาแรงมาก
ครับ
แล้วก็เราได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ตุนะคะ ท่านได้ส่งรูปนะคะ แต่ละรูปเนี่ยคืออย่างที่บอกไปว่าอันอันนี้เป็นองค์ขุนแผนก่อน
ครับ
นะคะ เป็นขุนแผน
อันนี้ตะกรุดเงิน
ขุนแผนองค์จริงค่ะ
ครับนะฮะตะกรุดเงินนะฮะองค์ใหญ่สองร้อยบาท
ใช่ค่ะ
นะองค์เล็กหนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะฮะอันนี้
ค่ะ ฝังด้วยตะกรุดเงินแท้
ตะกรุดเงินแท้นะครับ
นะคะองค์ใหญ่จะเป็นเนื้อเคลือบสีเหลืองนะคะ
ครับ
องค์เล็กเป็นเคลือบเขียวส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นชุดกรรมการ
ครับ ครับตะกรุดคู่เงินทอง
ค่ะ นะคะ ก็คือว่าคู่นี้นะคะ
นะครับ
คุณผู้ชมได้รับพระไปทั้งหมดเนี่ยสององค์เลย เป็นองค์ใหญ่หนึ่งองค์ แล้วก็องค์เล็กอีกหนึ่งองค์
ครับผม
นะคะ คู่นี้ในราคาเจ็ดร้อยบาท
ครับจัดสร้างแค่สี่ร้อยเก้ ก้าสิบเก้า ชุดเท่านั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
นะครับ ชุดนี้อยู่ด้านหน้านี่เลยนะครับนี่เลยนะฮะ
ค่ะ อ่าสวยงาม
นะฮะ เป็นชุดสวยงามมากนะฮะ
ค่ะ อันนี้คือองค์พระองค์จริงเลยซึ่งอย่างที่บอกไปว่าตอนนี้หลวงพ่อนะคะได้เมตตาอธิษฐานจิตนะคะหลายวาระมากเพราะว่าจริงๆที่ท่านกำหนดไว้เนี่ยก็คือว่าจะเป็นเก้าวันเก้าราตรี
นะครับ ครับ ครับผม ใช่ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็นภาพที่เขาเรียกว่าหลวงพ่อในวาระแรกเนี่ยหลวงพ่อได้มีการ อธิษฐานจิตในโบสถ์นะคะในพระอุโบสถก็มีภาพมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะคะแต่ว่าเป็นภาพนิ่งเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ที่วัดทุกวัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผมนะฮะ
นะคะแต่ว่าได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ตุ๊เนี่ย
เก้าตะวันเก้าราตรีหลวงพ่อปลุกเสกนะครับ
ค่ะถ่ายภาพมาให้ให้เราได้รับชมกันนะคะเดี๋ยวขอภาพที่ในพระอุโบสถนะคะที่หลวงพ่อท่านได้ทำการปลุกเสกวัตถุมงคลขุนแผน
ครับผม ครับผม ใช่ครับ
รุ่นเศรษฐีมีสุขนะคะก็จะมีเรียกได้ว่าอันนี้เนี่ยเป็นถือว่าเป็นวาระวิวานับไม่ถูกก็เป็นวาระที่เท่าไหร่นะเพราะว่าคือเยอะมากอย่างอันนี้จะเป็นการปลุกเสกในพระอุโบสถนะคะของที่วัดบัลลังก์เลย
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ นะฮะนี่ในในในพระอุโบสถนะฮะ
นะคะหลวงพ่อท่านได้อธิษฐานจิต ค่ะ
นะครับ นี่น่าจะวาระที่สามเลยไง
อ่าอันนี้ที่เป็นอ่านะคะนี่นี่
นะครับแล้วก็จะนี่น่าจะเป็นวาระแรกหรือเปล่าที่มีพระมาร่วมปลุกเสก
นะคะ เอ่อแล้วก็จะมีเป็นการอ๋ออันนี้ยังยังเป็นที่ในพระอุโบสถนะคะก็คือว่าที่มีการร่วมปลุกเสกมีหลายภาพให้ชมนอกจากนั้นนะคะอันนี้ยังเป็นในพระอุโบสถอยู่ที่เป็นภาพประกอบ
ครับ ใช่ครับ ครับผม
นะคะนอกจากนั้นยังมีการสวดในทำพิธีในการสวดพระปาติโมกข์ด้วยนะคะก็จะมีอีกวาระหนึ่งนะคะอันนี้คุณอ่าหลวงพ่อ
ใช่ครับ อืม นะฮะนี่เราหลวงพ่อ
โชว์ขุนแผนให้ดูนะคะสวยงามอันนี้เป็นองค์จริงนะคะ
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะมีภาพของอ่าอันนี้เป็นการสวดปาติโมกข์ ค่ะนี่เป็นอีกหนึ่งวาระ
อืม ปาฏิโมกข์นี่ผมถือว่าเป็น อ่า เขาเรียกว่าสังฆกรรมของสงฆ์เนี่ยที่สำคัญของพระสงฆ์นะฮะ
ค่ะ
มีการสวด
ค่ะ
อ่า เจริญพุทธมนต์แล้วก็ นำศีลทั้งหมด สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ
ค่ะ
ดังนั้นพระชุดนี้ได้มีศีลครบนะฮะ
อื
บริบูรณ์เลย
ม
แล้วก็เป็นความเข้มขลังแน่นอนนะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อืมนอกจากนั้นนะคะมีวาระพิเศษด้วยหลวงพ่อท่านได้ทำการปลุกเสกตั้งแต่เช้ามืดก่อนเอ่อวันที่เขามีการเกิดสุริยุปราคาหรือเปล่าคะพี่กบนะคะตอนเขาจะเกิดตอนช่วงประมาณสักหกโมงกว่าๆนะคะหลวงพ่อท่านได้ทำการปลุกเสกก่อนที่จะมีการเกิด
ครับ ครับ อื มครับ ครับผม
สุริยุปราคา
ใช่ครับ
ค่ะนะคะ
ครับผมนี่ก็ดูภาพมันไปเรื่อยๆ ก็คือมีหลายช็อตมากแล้วผมก็เรียบเรียงไม่ถูก
ค่ะ
<coughs> ขออภัยครับ นะฮะ ก็นี้สำหรับวัตถุมงคลนะฮะ ขุนแผนเป็นคู่นี่ฮะ มี สี่ร้อยเก้าสิบเก้า คู่เท่านั้น
ค่ะ
นะครับนะฮะ บูชาเท่าไหร่นะครับคุณยิวา
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บูชาคู่ละเจ็ดร้อยบาท
เจ็ดร้อยบาทนะครับ
นะคะหรือว่าจะเป็นองค์แยกเดี่ยวเนี่ยองค์ใหญ่บูชาอยู่ที่สองร้อยบาทนะคะฝังด้วยตะกรุดเงิน
ครับ ครับ
ส่วนองค์เล็กเนี่ยองค์ละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
ใช่ครับนี่นะฮะ
ค่ะ
องค์เล็กก็จะเป็นกล่องสีแดงนะฮะ
ยังยังไม่หมดนะมีภาพหลังด้วยมีหลังจาก
อ๋อ
ที่ว่าปลุกเสกหลังจากเกิดสุริยุปราคาช่วงบ่ายท่านปลุกเสกอีกที่หนึ่ง นะคะมีมีภาพให้ชมอีก
อืม ก็เดี๋ยวนำเสนอกันไปเรื่อยๆนะอันนี้ช่วงบ่าย
ค่ะอ่าอันนี้อีกวาระหนึ่งค่ะ
คือหลวงพ่อเนี่ยปลุกเสกก็ทั้งหมดนะฮะ จริงๆแล้วเกินเก้าตะวันเก้าราตรี
ค่ะ
แต่หลวงพ่อท่าน ท่านบอกเอาเป็นเคสเป็นเก้า เก้าตะวันเก้าราตรีคือเก้าวันเก้าคืน
ค่ะ อืม
แล้วก็ที่เหลือก็คือพิเศษให้อีกเสกให้เรื่อยๆหลวงพ่อท่านเสกอยู่ตลอดครับวัตถุมงคลนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะอย่างที่บอกไปว่าคือวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณเนี่ย
นะฮะ
แฟนรายการที่ได้รับไปเนี่ยมีประสบการณ์โทรมาเล่าให้ฟังหลายๆท่านนะคะบอกว่า
ครับ ครับท่านบอกเสกตั้งแต่ด้านหลังนะสีขาวจั๊วเลยนะฮะกลายจะออกอมชมพูแล้วนะ
ค่ะ อืมค่ะ
นะฮะ
ท่านปลุกเสกแทบจะทุกวันเลยวันละหลายๆครั้งด้วยบางสะบางในบางครั้งนะคะ
ใช่ครับ
ก็ทีนี้อย่างที่บอกไปว่าแฟนๆรายการท่านไหนนะคะ อยากจะได้วัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณวรปัญโยนะคะ
ครับ
ขุนแผนรุ่นเศรษฐีมีสุขนะคะก็สามารถเช่าบูชาได้
ครับผม
ไม่ว่าจะติดต่อทางวัดโดยตรงนะคะ เบอร์วัดบัลลังก์พระอาจารย์ตูนะคะ เบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอเลย
ครับผม
นะคะ หรือว่าเช่าจองผ่านทางรายการก็ได้นะคะ โทรหายี่หวา
ครับผม
นะคะก็อันนี้เนี่ยคู่ละ เจ็ดร้อย บาทเป็นชุดกรรมการ
ใช่ครับ ตะกรุดคู่เงินทอง
ค่ะนะคะ มีจำนวนจัดสร้างแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าชุดเท่านั้น
ครับผม
ตอนนี้แฟนรายการจองไปเนี่ยหลายชุดแล้ว แล้วก็อ่าสำหรับพระชุดนี้นะคะ เราจะเริ่มจัดส่งให้อาทิตย์หน้า
ครับผม
นะคะ ประมาณสัปดาห์หน้าก็จะเริ่มส่งได้ค่ะ
ครับผมนะฮะ
ส่วนองค์เดี่ยวนะคะ องค์ละ สองร้อย บาทนะคะ องค์ใหญ่ ส่วนองค์เล็กเนี่ย หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น
ใช่ครับ
นะคะ สนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดได้ ศูนย์ แปด เจ็ด หก แปด หก สี่ เก้า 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 ค่ะ หรือว่าจะติดต่อที่วัดบัลลังก์โดยตรงก็ได้
ครับผม ครับผมนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวขอพักกันสักครู่หนึ่งนะฮะแล้วช่วงหน้าเรามีแขกรับเชิญสำคัญคนพิเศษนะครับเซียนหนุ่มไฟแรงมาแรงคุณเด่นอุบลครับพักสักครู่ครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ